ไหนพี่เวลา เฟิร์สรถมันเดินหน้านะ ก่อนจะพุ่งออกไปอ่ะอันนี้ต้องแก้นะ เป็นไง โค้ช
โค้ชอีกแล้ว
บิล by ฮิปโปแคะ
114ครับณัฐพลหมู่เพชรทองรักกราชครับ
สมการนี้ไม่มีเขาไม่ได้ครับทองรักสนุกเกอร์ครับ
ครับ
อะไรก็ตามที่มันซิกที่มันหกสูบมีเทอร์โบนี่ต้องมีเขาครับ
<laughs> แล้วรถทีมนี้ก็ไม่เน้นสติ๊กเกอร์ด้วย
แล้วแรงด้วยนะ
ไม่เน้นสติ๊กเกอร์ไม่เน้นสปอนเซอร์ ครับ
ทองรักกาละ ที่บ้านทำโต๊ะสนุกเกอร์ครับ
ครับทำเหรอหมายถึงสร้างโต๊ะสนุกเหรอ
ทำสร้างโต๊ะสนุกเกอร์ทำคิวสนุกเกอร์
โอ้ ครับ
ไอ้ไม้แทงอะนะทำให้กับนักสนุกเกอร์ระดับโลกหลายท่าน
โอ้
แล้วก็ในไทยลีกหลายๆคน
ครับ
นะครับอยู่แถวปทุม แล้วสองพี่น้องนี่ก็แทงสนุกแม่นมาก
ครับ
ถ้วยกอถ้วยขอกันหมด
อ๋อ
เก่งฮะ ตอนนี้น่าจะไม่เก่งแล้วฮะ
<laughs>
น่าจะแข่งรถมันกว่าครับ
ครับ โอ้ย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  โอ้ท้ายสายแทบขาด
แส บต้องไปดูหลังซ้ายอ่ะ พอรถยุบอ่ะแสบ มุมโทมันเปิดเยอะมากเลยหลังซ้ายอ่ะรถมันเลยไปซ้ายทั้งคันนะดูดิ ถ้าผิดขอประทานอภัยนะเดี๋ยว replay กลับมาตอนสตาร์ทเป็น super slow ได้ไหม คือมันฉีกโทมุมโทเนี่ย เห็นไหมจิม
ครับ
ล้อซ้ายมันเปิดเห็นไหมเห็นไหม ล้อซ้ายมัน เปิดเยอะมากอ่ะมันล้อซ้ายมันบวกเยอะ
ครับ